ที่มีอีโก้อย่างเขาจะกลับมาง้อคุณไหม คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน คุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน เราดูพลังงานไพ่ว่าเขาคนนี้ของคุณ เขาจะกลับมาง้อคุณไหม คนที่มีอีโก้คนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ เขาจะมาง้อคุณไหม เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ห้าใบนะ คนที่มีอีโก้อย่างเขา จะมาง้อคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมนะ เขามีความลังเลเกิดขึ้นนะเวลานี้ ชาวธาตุดินผสมกันมังกร ใต้สำรับ คนคนนี้เป็นคน ไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะ เป็นคนสบายสบาย The Fool คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีอีโก้ เขาอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้นะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม อีโก้มากคนคนนี้ The Star ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไป จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ที่ผ่านมา คุณสองคนมีแต่เรื่องไม่โอเค ไม่ดี ทิ้งลงแม่น้ำให้หมด ต่อจากนี้ไปคุณสองคนจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา The Star Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไป คุณสองคน จะได้มีวาสนา กลับมาร่วมกันอีก Judgment เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาคิดเยอะ กังวลต่างๆ นานา เวลานี้เรามาขยายไพ่กันนะ คนที่มีอีโก้อย่างเขาจะมาง้อคุณไหม คนคนนี้เขามีความลังเลเกิดขึ้นนะ คนคนนี้เวลานี้ ความที่เขาเป็นคนมีอีโก้ คนคนนี้ คิดมากคิดเยอะ กังวลต่างๆ นานา เขามีความสองจิตสองใจ มีความลังเลเกิดขึ้นอย่างมากมาย คนคนนี้ของคุณ Nine of Pentacles คนที่เป็นอีโก้ของคุณคนนี้ เขาจะกลับมาง้อคุณอย่างแน่นอน เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณ คนคนนี้ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตากงล้อนำโชค คุณสองคนต้องได้กลับวนมาเจอกันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตา กงล้อชีวิต กงล้อนำโชค คุณสองคนต้องได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกอย่างแน่นอน